ม ชอบไหม คือหนูอ่ะจะบอกว่าหนูอะตื่นเต้นมากวันแรกที่หนูขึ้นคือแบบ หนูไม่เคยตื่นเต้น แบบนี้มาแบบ ไม่ได้ตื่นเต้นแบบนี้มานานมากแล้วอะทุกคนแล้วแบบ ตอนที่แบบอยู่หลังม่านใช่ปะ แบบ ขามันสั่นแบบ พูดไม่ถูกอะ แต่ว่าตื่นเต้นนี่ค่ะแต่ว่าพอแบบว่าเปิดมาแล้วแบบว่าทุกคนก็แบบว้าวว้าวว้าวก็เชียร์เสียงดังเลยแล้วแบบ happy มากรู้สึกแบบ อุ้ยชอบ theater จังแบบว่าแฟนคลับ enjoy อะไรอย่างงี้อยากให้ทุกคนขำเยอะๆอะไรเงี้ยรู้สึกแบบนั้นแต่ว่าก็เต้น <laughs> เต้นผิดเยอะอยู่แต่ว่า ครั้งแรกอะเนาะเราก็ต้องพัฒนาเรื่อยๆไงคือเรามันคือครั้งแรกเราจะโบ้มบ้ามมันจะเป๊ะอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันดูไม่มีการพัฒนาไม่ได้เราต้องแบบ ค่อยๆพัฒนาแน่คือวางแผนมาแล้ว อยากให้น้องพิมพ์ร้องให้พี่มามิงคริสต์มาส ก็ <laughs> ต้องรอดูในอนาคตนะคะว่าจะได้มีโอกาสไหมแต่หนูก็อยากมีโอกาสร้องกับพี่มามิงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต้องฝึกตั้งแต่ตอนนี้เลย <laughs>